มาอัปเดตข่าวสารครับกับฝั่งกล้องกันอีกครั้งหนึ่งนะครับล่าสุดครับมีข่าวครับว่าเจ้าตัวกล้อง Fujifilm X ร้อย Series นะครับรุ่นใหม่จะเปิดตัวครับในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับซึ่งพูดกันตามตรงครับถ้าใครติดตามซีรีส์นี้อยู่เนาะก็จะพบว่ากล้องตัวนี้มันเป็นกล้องที่ตอนนี้นะครับหายากมากๆนะครับมีเข้าไทยกี่ตัวหมดหมดเลย แล้วก็ราคา resale นะครับพุ่งนะครับสูงขึ้นไปกว่า สองหมื่น บาทนะครับก็คือจากประมาณ ห้าหมื่น ไปประมาณ เจ็ดหมื่น บาท ซึ่งนั่นครับก็เป็นกล้องนะครับที่ต้องบอกเลยนะครับว่าหายากมากๆนะครับไม่ว่าจะทั้งไทยนะครับหรือทั้งญี่ปุ่น เพราะว่าผมก็ลองไปสอบถามที่ญี่ปุ่นมาแล้วนะครับก็ต้องบอกว่าก็ต้อง back order กันแบบ สาม เดือน หก เดือนกันเลยทีเดียวครับซึ่งเจ้าตัวกล้อง Fujifilm ตัวใหม่นะครับที่จะเป็นเจ้าตัวมาหกนะครับแต่เรายังไม่รู้เนอะว่าใช้ชื่อว่าอะไรนะครับซึ่งตัวนั้นครับก็จะเป็นกล้อง Fujifilm X Series นะครับตัวถัดไปที่ทาง Fuji จะเปิดตัวครับแล้วก็ต้องบอกนะครับว่าในช่วงปลายปีนี้ก็จะมีเจ้าตัวกล้อง Fujifilm จี เอฟ เอ็กซ์ เปิดตัวออกมาครับในช่วงเดือนกันยายนนั่นเอง โดยสไตล์ครับของเจ้าตัวกล้อง Fujifilm X หนึ่งร้อย นะครับก็จะเป็นกล้อง Compact นะครับที่มีประสิทธิภาพดีมากๆนะครับเลนส์ที่คมมากๆใช้เซ็นเซอร์ เอ พี เอส ซี เป็น X-Trans CMOS นะครับเหมือนกล้องที่เปลี่ยนเลนส์ได้ระดับ เอ พี เอส ซี ปกติเลย แต่จะไม่สามารถเปลี่ยนเลนส์ได้ มาพร้อมกับดีไซน์ครับที่ค่อนข้างจะพรีเมียมมากๆนะครับทำให้หลายๆคนนะครับค่อนข้างจะติดกับเจ้าตัว Fujifilm X ร้อย กันอย่างมากครับ แต่ทั้งนี้ครับก็ต้องบอกว่าไม่เป็นไรเนาะใครนะครับที่เฮ้ยสนใจเจ้าตัว Fujifilm X ร้อย วี นะครับก็สามารถไปดูรีวิวนะครับเจ้าตัว Fujifilm X ร้อย กันก่อนได้นะครับที่ด้านใต้ description ของคลิปนี้นะครับหรือว่าตอน end credit นั่นเองก็สามารถไปดูกันได้เนาะอันนี้นะครับคือกล้องตัวต่อไปที่เราจะรีวิวกันครับก็คือเจ้าตัวกล้อง Fujifilm X Pro สาม นะครับเราน่าจะเห็นรีวิวนะครับกันเร็วๆนี้เนาะเพราะตอนนี้นะครับผมก็ได้ใช้แล้วก็ไปเที่ยวนะครับอย่างแบบชอบมากๆเลยสำหรับเจ้าตัว X Pro สาม ตัวนี้นั่นเองครับส่วนตัวคิดว่าเจ้าตัวกล้องถัดไปตัวถัดไปของเจ้าตัว Fujifilm X หนึ่งร้อย นะครับมา หก ตัวนี้น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ไม่ได้เยอะครับเลนส์ก็เพิ่งเปลี่ยนใหม่เนาะเซนเซอร์ก็อาจจะนะครับเดานะได้ สี่สิบ ล้านนะครับแล้วก็อื่นๆก็ปรับปรุงนะครับตามสไตล์ซึ่งปกติแล้วอ่ะในเจ้าตัว Fujifilm X ร้อย Series ก็ส่วนใหญ่ก็จะเปลี่ยนแปลงนะครับแค่เจ้าตัวเซนเซอร์เท่านั้น ก็ต้องรอดูกันต่อไปครับว่าเจ้าตัวกล้อง Fujifilm X หนึ่งร้อย Mark หกอ่ะจะเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหนนะครับแล้วก็แต่ผมก็ยังรู้สึกนะว่าเจ้าตัว Fujifilm X หนึ่งร้อย Mark ห้า นะครับก็ยังคงน่าสนใจอยู่ถ้าคุณยังหาซื้อได้นั่นเองครับสำหรับคลิปนี้ครับก็จะประมาณนี้ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ช่อง ThePeak ของผมด้วยส่วนวันนี้ผมเฟิร์สครับขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ